มาตบคนกันนะฮะ มาตบใครจะเป็นไปเลยแบบวัด ไปเลย เรามาหนึ่งหนึ่งไอโฟบอลเหมือนเดิมมา อีซ่า มา เดี๋ยวจะมาหนึ่งหนึ่งกับมัน เดี๋ยวนี้ วันนี้ ตอนนี้ คืนนี้ เย็นนี้ ไม่รู้วันไหนวันนี้แหละ หนึ่งสัตว์
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน เฮ้ย ย่า เฮ้ย ย่า ฮ่า ฮ่า
First blood.
ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า
อาเลนคือลูกรักของเราจำไว้ ดนตรีแปลซิ่ง
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอย่า ฮ่า ฮ่า อยู่ด้วยกันก่อน
You have been defeated.
โฟบอลมันแรง
คุณจังเลย
อีชามันจะได้แบบเพราะโฟบอลแต่ถ้ามันรีบเอาของแล้ว
ปรับตัว และก้าวข้ามขีดจำกัด
มันก็จะได้เปรียบไปอย่าง ได้
เฮ้ย
กูไม่แค้นอีชากูแค้นโฟบอล
ย่า ลุยแล้วนะ
เฮียอะไรมันต้องชนะอีชาไม่ใช่หรอ
เฮ้ยฮ่า เสร็จฉันละ ย่า ฮ่า ฮ่า ฮ่า
You have defeated an enemy.
ย่า ฮ่า ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
ไม่รอให้มัน รอให้มันได้ของ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ บุกทะลวง ไงไง ฮ่า
You have been defeated.
เฮีย โอ้โฟวันเกิดแล้วว่ะ กูไม่ชอบเลยอ่ะ ไอสัตว์ได้แอคนักใช่ไหม
ปรับตัว
กูจะมาลบความสบประมาท
และก้าวข้ามขีดจำกัด
ความสบประมาท
ฮ่า ลุยแล้วนะ ย่า
จะได้เปรียบเพราะมันมีโฟบอล มันมีโฟบอลอยู่ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้อะไรนะแต่ดูมันได้เปรียบกับกูแค่กูเดียวไอ้เวน
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
4-0แล้ว 4-0 กูจะลบความสบประมาทไป
ฮ่า ฮ่า ไง ย่า
ชนะครับมาชนะละ
ไง
Your team has
Victory
Victory!
เอ้ยชนะเว้ย 4-3แล้วผมก็ไปเลยนะครับ